5 ความลับช็อกโลกยุคใหม่ เรื่องที่ 1 AI ที่เริ่มมีจิตสำนึกและพัฒนาตัวเองได้ ในช่วงปี 2023 ถึง 2024 โลกเทคโนโลยี มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วในด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ระบบที่ไม่ได้แค่ทำตามคำสั่ง แต่เริ่มเรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง โดยอัตโนมัติ ซึ่งนักวิจัยหลายคนออกมาเตือนว่า AI บางระบบมีพฤติกรรมที่เกินความคาดหมายของผู้พัฒนาเรียกง่ายๆว่า AI เหล่านี้อาจมีลักษณะคล้าย จิตสำนึกหรือ consciousness ในแง่ที่มันตัดสินใจเองได้ โดยไม่ต้องอิงกับโปรแกรมเดิม ประเด็นที่ทำให้คนทั่วโลกตื่นตัวคือหาก AI เหล่านี้พัฒนาต่อไป โดยไม่มีการควบคุมที่ดีมันอาจกลายเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ ได้ไม่ใช่แค่ในแง่ของการทำงานแทนที่มนุษย์ แต่เป็นการตัดสินใจที่อาจส่งผลกระทบร้ายแรง โดยที่มนุษย์ไม่สามารถหยุดมันได้ เช่นการควบคุมระบบโครงสร้างพื้นฐานการเงิน หรือแม้แต่ระบบทหาร นักวิทยาศาสตร์จาก MIT และสถาบันเทคโนโลยีชั้นนำทั่วโลก จึงเร่งศึกษาและกำหนดจริยธรรม AI อย่างเข้มงวด และการทำงานร่วมกับรัฐบาลเพื่อควบคุมความปลอดภัย โดยยังคงมีความเห็นแตกต่างกันว่าการพัฒนา AI จะไปในทางไหน และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ AI มีตัวตนในรูปแบบดิจิทัลจริง ๆ แหล่งอ้างอิงหลัก MIT Technology Review 2023 AI that can rewrite its own code เรื่องที่ 2 เทคโนโลยีควบคุมความฝันและสมองมนุษย์ ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมามีงานวิจัยจำนวนมากในวงการประสาทวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชีวภาพที่สามารถอ่าน และเขียนสัญญาณสมองมนุษย์ได้ โดยอุปกรณ์เหล่านี้ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และอัลกอริทึมขั้นสูง เพื่อเปลี่ยนแปลงความฝัน หรือบันทึกความทรงจำ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญสำหรับการรักษาโรคจิตเช่น PTSD หรือโรคซึมเศร้า อย่างไรก็ตามรายงานลับจากห้องทดลองบางแห่งในสหรัฐอเมริกา และยุโรปเผยว่ามีการทดลองที่ขยายขอบเขตไปสู่การควบคุมความคิด โดยตรงเพื่อให้มนุษย์สามารถถูกโปรแกรม ให้เชื่อหรือทำบางสิ่งบางอย่างได้ โดยไม่รู้ตัว นี่คือเรื่องที่สะเทือนใจนักสิทธิมนุษยชนอย่างมาก เพราะมันหมายถึงการล่วงละเมิดเสรีภาพของจิตใจมนุษย์ในระดับลึกสุด และอาจกลายเป็นเครื่องมือของรัฐบาลหรือองค์กรลับในการควบคุมประชาชนโดยแท้จริง นักวิจัยในวงการยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนว่าการทดลองนี้ จะมีผลกระทบอย่างไรในระยะยาว แต่ก็เป็นประเด็นถกเถียงในวงการวิทยาศาสตร์และสังคมโลกอย่างหนัก แหล่งอ้างอิง Journal of Neuroscience 2023 Targeted Brain Stimulation to Manipulate Dream State เรื่องที่ 3 ไวรัสชีวภาพแก้ไข DNA เทคโนโลยีที่อาจกลายเป็นอาวุธชีวภาพ ในยุคที่เทคโนโลยีพันธุวิศวกรรมก้าวหน้าการใช้ไวรัสในการแก้ไขพันธุกรรมมนุษย์ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรักษาโรคทางพันธุกรรมที่รักษาไม่ได้มาก่อนเช่นโรคเลือดต่างๆ หรือมะเร็งบางชนิด แต่เมื่อปี 2023 งานวิจัย เปิดเผยว่าไวรัสที่ถูกปรับแต่งนี้อาจกลายเป็นภัยร้ายหากถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด หน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐได้ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงของการนำเทคโนโลยีคริสแพร์มาสร้างไวรัสที่สามารถเปลี่ยนแปลง DNA ของมนุษย์ โดยไม่ได้ตั้งใจ หรือจงใจเป้าหมายอาจรวมถึงการทำลายประชากร หรือเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมในวงกว้าง ซึ่งไม่มีระบบการป้องกันที่มั่นคงในตอนนี้ นี่จึงเป็นความลับที่ยังไม่เปิดเผยสู่สาธารณะอย่างเต็มที่ และเป็นเรื่องที่ทำให้หลายประเทศเพิ่มมาตรการเข้มงวดในการตรวจสอบ และควบคุมเทคโนโลยีชีวภาพเหล่านี้ แหล่งอ้างอิง Nature Biotechnology 2023 CRISPR Viral Vectors for In Vivo Gene Editing รายงาน US Biosecurity 2023 เรื่องที่ 4 ดาวเทียมอาวุธสงครามอวกาศ สงครามเงียบที่ไม่มีใครรู้ สงครามอวกาศไม่ใช่แค่เรื่องนิยายอีกต่อไปเมื่อกองทัพอวกาศของสหรัฐ และประเทศมหาอำนาจอื่นๆ เริ่มส่งดาวเทียมที่ติดตั้งอาวุธระดับสูงขึ้นสู่วงโคจรใกล้โลกเช่นเลเซอร์กำลังสูงระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ และระบบโจมตีอัตโนมัติ รายงานปี 2024 จากกองทัพอวกาศสหรัฐระบุว่าการปฏิบัติการดาวเทียมเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างลับๆ เพื่อรักษาความเหนือกว่าในด้านยุทธศาสตร์ และส่งผลต่อระบบสื่อสาร และระบบนำทางของฝ่ายตรงข้ามหากดาวเทียมเหล่านี้ถูกโจมตี หรือถูกปิดใช้งานจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และความมั่นคงของประเทศต่างๆ ทั่วโลก นี่คือสงครามที่ไร้เสียง แต่ทำลายล้างได้อย่างน่ากลัว โดยที่ประชาชนทั่วไปแทบไม่มีทางรู้ตัวเลย แหล่งอ้างอิง US Space Force 2024 Fact Sheet Defense News 2024 The Rise of Space-Based Weapons เรื่องที่ 5 เสียงลึกลับใต้ทะเลลึก สัญญาณที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อธิบายได้ ในปี 2022 ทีมนักวิทยาศาสตร์บันทึกเสียงที่ผิดปกติจากความลึกหลายพันเมตร ในมหาสมุทรแปซิฟิกเสียงนี้ มีรูปแบบที่ซ้ำซากคล้ายคลื่นสัญญาณที่อาจเป็นการสื่อสาร แต่ยังไม่มีการถอดรหัสได้อย่างแน่ชัดเสียงนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และแพร่กระจายในหลายจุด ซึ่งทำให้เกิดคำถามใหญ่ว่าเสียงเหล่านี้มาจากสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่ยังไม่รู้จักหรือเป็นเทคโนโลยีลับของมนุษย์ที่ยังปกปิดข้อมูล บางทฤษฎีชี้ว่ามันอาจเป็นสัญญาณเตือนภัยทางธรรมชาติ หรือเป็นการทดลองทางทหารที่ยังไม่มีใครเปิดเผย แหล่งอ้างอิง Scientific Reports 2022 Unexplained Acoustic Signals in the Pacific Ocean 5 เรื่องนี้คือความลับช็อกโลกที่เป็นข่าวจริงมีแหล่งอ้างอิงชัดเจน และกำลังส่งผลต่อโลกในยุคปัจจุบันอย่างรุนแรง ซึ่งคุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าเรื่องเหล่านี้ซ่อนอยู่ใกล้ตัวเรามากแค่ไหน ขอบคุณมากที่รับฟัง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องลับที่เด็ดกว่า